สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผมจะมาคุยเนี่ยคงเป็นสถานการณ์ภาพรวมของอ้ายแม้วนะฮะ ก็เป็นคนกลุ่มเดิมพวกเดิมสีเดิม นะครับที่ที่ที่เราเห็นกันอยู่ ว่าสถานการณ์ของเขาเป็นยังไงบ้างมาประเมินให้กับท่านผู้ชมทราบนะครับสถานการณ์ขณะนี้ค่อนข้างจะลำบาก เขาค่อนข้างจะลำบาก กลุ่มกระบวนการของเขาที่เกี่ยวข้องก็ค่อนข้างจะลำบากมาก นะครับกลุ่มที่อยู่ในประเทศก็มีคดีทั้งหมด กลุ่มที่หลบหนีอยู่ต่างประเทศก็กำลังลำบากคือเขากำลังเจออะไรบ้างเจอเรื่องของการต่างประเทศครับรัฐบาลชุดเก่าของบารักโอบามานะครับของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ได้ทำอะไรไว้ก็ได้เอากฎคำสั่ง นะฮะ แล้วก็การทุจริต ในเรื่องของโรลส์รอยนะครับเรื่องของการทุจริตเรื่องของเคเบิลนะครับ การทุจริตเรื่องของ ซี ซี ที วี รัฐสภา การทุจริตเรื่องของภาษีเหล้าเปิดเผยขึ้นมานะครับ ทำให้สถานการณ์เขาอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบาก ไม่ใช่ลำบากธรรมดาค่อนข้างจะลำบากมากเพราะโดนต่างชาติในกดดันและถูกเปิดโปงการกระทำความผิดซึ่งเกี่ยวข้องกับพวกเขาโดยตรงซึ่งมันอยู่ที่ระหว่างที่ว่ารัฐบาลเนี่ยหรือว่าปปชเนี่ยจะมีการเอาผิด บุคคลที่เกี่ยวข้องเพียงคนเดียวหรือเอาผิดทั้งคณะรัฐมนตรี อันนี้จะเป็นกระบวนการต่อไปนะครับที่จะดำเนินการนี่ค่อนข้างจะลำบากเรื่องของการทุจริตจำนำข้าวนะฮะ พรรคพวก ลูกน้องนะหลานสาวก็อยู่ในสถานะที่ลำบากเหมือนกัน ลำบากเหมือนกันเพราะว่ากำลังไม่ใช่กำลังถูกคำสั่งให้ยึดทรัพย์ละ นะตอนนี้ก็ไปฟ้องร้องสู่ศาล แต่การฟ้องร้องสู่ศาลเนี่ยคำสั่งที่ว่าเป็นคำสั่งตามมาตราสี่สิบสี่ ก็ไปฟ้องร้องเพื่อชะลอเวลา เท่านั้นเอง นะครับในขณะที่แกนดำของเขาทั้งหลายเนี่ยนะครับที่อยู่ในประเทศเนี่ยตอนนี้ต้องคดีหมดนะฮะได้รับการประกันตัวมานะครับทั้งหมด ทุกคนมีความผิดตามกฎหมายหมดนะครับ ส่วนที่หลบหนีอยู่ต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศลาวตอนนี้ก็มีการเจรจาเพื่อจะส่งผู้ร้ายข้ามแดนกลับมาซึ่งทางการลาวตอบรับเป็นอย่างดีฮะ ตอนแรกก็ให้ระงับตอนหลังก็ให้มีการร่วมมือที่มาของการจับไซสนะแหละนะฮะกำลังบานปลายอยู่ในประเทศไทยแล้วก็จะมีการส่งผู้ร้ายข้ามแดนส่วนในสหรัฐอเมริกา โดนัลด์ทรัมป์ไม่มีนโยบายที่จะสนับสนุนกลุ่มที่ต่อต้านชาติของตัวเองซึ่งคนเหล่านี้เรียกว่าลิปโป้ชาติตัวเองยังโจมตีใครไปเลี้ยงไว้นะฮะโดนัลด์ทรัมป์ไม่มีนโยบายนี้ นะครับทำให้คนเหล่านี้ลำบากนะฮะลำบากค่อนข้างจะมากในขณะที่ฝรั่งเศส ยึดแนวทางทิศทางเดียวกับ นาโต้เป็นหัวหอกใหญ่ของนาโต้ก็มีในทางเดียวกัน ทำให้ที่มากลุ่มขบวนการล้มเจ้าอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากครับจะใส่ร้ายป้ายสีกล่าวหาใส่ร้ายอะไรกันเนี่ยก็ลำบากเพราะว่าท่าทีของนาโต้ท่าทีของสหภาพยุโรป ไม่ได้มีท่าทีแบบเดิม นะการที่จะเข้าแข่งแย่งแย่งชิงพลังงานก็มีไม่มีท่าทีเหมือนเดิม นะครับจะสนใจเรื่องของการก่อการร้ายเป็นหลัก นะครับทำให้กลุ่มกระบวนการของเขาเนี่ยถูกบีบทั้งภายนอกและก็ภายในซึ่งเกิดกระบวนเรื่องกระบวนการยุติธรรมเป็นไปตามหลักนิติรัฐนิติธรรมซึ่งเป็นตามปกติอยู่แล้ว นะครับเรื่องของทรัพย์ที่ต้องรับผิดชอบต่อการทุจริตจำนำข้าวนะฮะ เอออ้ายแมวคิด ตอนนั้นใครทำอ่ะ <laughs> เป็นไงนะก็ผมก็เรียนตั้งแต่แรกแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยเดินกลยุทธ์แบบนี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ผมเรียนไว้แต่แรกว่า กลยุทธ์ที่ผิดพลาดที่สุดคือการไปถ่ายรูปกับโดนัลด์ทรัมป์จะหุ่นจริงหุ่นปลอมก็เท่าแต่แต่ผลที่ออกมาที่มาโชว์เนี่ยแน่นอนฝ่ายโอบามาเห็นก็ต้องไม่ยอมเพราะว่าเขาเคยสนับสนุนมาตลอดนี่จะเป็นปัญหาสำหรับเขาและมันก็เป็นปัญหาจริงๆนะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ อาจารย์วันชัยสอนศิริ พูดไว้อันหนึ่งบอกว่า ผมเขาเชื่อว่านะจะไม่สามารถกลับมามีอำนาจกลับมาประเทศไทยได้อีก สำหรับผมเห็นต่างนะเห็นต่างว่าการจะกลับมาไม่กลับมาได้หรือไม่ได้เนี่ยสำหรับผมคิดว่ากลับมาได้ไม่มีอะไรลำบากเลยจะกลับกลับมาไม่ยากลำบากเลยนะฮะผมเห็นเรื่องของกำไร อี เอ็ม กำไร อี เอ็ม ก็คือกำไรติดตามตัวเนี่ย นะครับ ทำไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้ว นะครับกำไร อี เอ็ม ถ้าเอามาใช้มันก็ไม่มีปัญหาอยู่ที่จำกัดถ้าจะกลับมาถ้าทำตัวเป็นคนดียึดประโยชน์ของประเทศชาตินะครับดำเนินการตามกฎหมายสองในสามซะแล้วก็อยู่ในบ้านของตัวเองตามหลักของกำลัง อี เอ็ม ก็ทำได้ในกฎหมายไทยมันก็ทำได้มันก็โอเค สำหรับผมผมคิดว่าผมเซมเซมนะถ้าคิดว่ามันเป็นคนดีรักชาติมาร่วมกันปรองดองแก้ไขปัญหาของชาติ แต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบก็เป็นเรื่องปกติแต่สำหรับผมเนี่ยนะฮะบิดาถูกทำร้ายจากกลุ่มคนเสื้อแดง สำหรับผมอโหสิกรรมให้หมดผมไม่ได้คิดถึงอาฆาตมาร้ายในสิ่งที่เกิดผ่านมาแต่ผมมองถึงประโยชน์ของประเทศชาติและประเทศชาติได้ประโยชน์อะไร มากกว่าสิ่งที่ประเทศชาติทำเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคนไทยต้องการรู้รักสามัคคีต้องการแก้ไขปัญหาของชาติถ้ากลับมาถ้าเขาจะกลับมาก็กลับมา ผมว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่ลำบากอะไรนะครับกลับมาแก้ไขปัญหาของชาติรัฐบาลก็ออกมาตรการนะฮะ จะพักโทษตามเกณฑ์ต่างๆฮะ ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวระดับภูมิภาคระดับประเทศแล้วก็ระดับต่างประเทศอันนี้เป็นแนวนโยบายของรัฐบาลทหารนะฮะที่เขาจะวางนโยบายไปแต่ผมเชื่อว่านโยบายเหล่านี้เนี่ยมันยังมีเรื่องของกำไร อี เอ็ม นะฮะเป็นกำไรที่เอาใส่เข้าไปแล้วก็อยู่ในวงจำกัดอยู่ในบ้านของตัวเองเพื่อเป็นการกักขังให้การประกันตัวชั่วคราวหรือกักขังในที่จำกัดซึ่งมันก็สามารถทำได้ มันเป็นดุลพินิจของศาล นะที่ศาลจะสามารถให้ได้ซึ่งมันอยู่ที่ความเมตตานะฮะผมเชื่อว่า ใครทำผิดแล้วสำนึกผิด มีคนให้อภัยฮะ แต่ถ้าไม่สำนึกผิดยังสู้ดันทุลังอยู่ มันก็ต้องเป็นไปตามกรรม กรรมที่ว่าก็เห็นอยู่แล้วมาตราสี่สิบสี่ต้องมีการยึดทรัพย์อายัดทรัพย์อันนี้ กับการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นอันนี้หนีไม่พ้นนะครับหนีไม่พ้น นะครับแต่อยู่ที่ว่า ปัญหามันเกิดจากอะไรปัญหามันเกิดความขัดแย้งความขัดแย้งด้านไหน นะฮะมาขอกลับมามาขอพระราชทานอภัยโทษ นะครับรับผิด นะสายกำไร อี เอ็ม สมมุตินะฮะสายกำไร อี เอ็ม ถ้ามุสารให้การเมตตาผมก็โอเคก็สำนึกผิดต่อไปจะมารักชาติจากจากสิ่งที่ผ่านมาก็เสียหายไปแล้ว คือที่ผ่านมาได้รับโอกาสมาจูบแผ่นดินรอบมาแล้ว คราวนี้ผมว่า ถ้ายังมาสู้กันไปสู้กันมาเนี่ยนะมาทำลายชาติกันอยู่มาแบ่งพวกแบ่งสีแบ่งพรรคกันอยู่ประเทศชาติก็เดินไปไม่ได้ครับ นะประเทศชาติก็เดินไปไม่ได้จะไปล้มองค์ล้มนั้นล้มนี่ผมว่ามันไม่ประสบความสำเร็จแล้วนะฮะแล้วก็ตัวเองก็กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากด้วยลำบากมาก เป็นผมมากลับ เอาชัดๆเลยกลับมาเลยนะฮะนะมาแก้ไขปัญหา ลูกผู้ชายกลับมากล้าได้กล้าได้กล้าเสียกล้ารับทำผิดก็ยอมรับผิดซะก็จบก็ดำเนินการไปได้สถานการณ์โดยภาพรวมเนี่ย ผมมองไม่เห็นที่จะเกิดชัยชนะเลย โดนัลด์ทรัมป์ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากจะไปหวังทรัมป์ช่วยทรัมป์ก็คงไม่ช่วยช่วยตอนนี้เขาก็จะไปแทรกแซงกิจการภายในเขาก็ได้แต่พูดก็ทำอะไรลำบากเห็นตัวอย่างอิหร่านเป็นหลักซึ่งมีการตอบโต้เกิดขึ้นซึ่งแน่นอนฮะไทยกับจีนแน่นปึ๊ก จะมาทำอะไรกับไทยลำบากการจะเดินทางไปไหนก็ลำบากนะ เนี่ยเวลาได้มาถึงผมเรียนมาโดยตลอดว่าสุดท้ายก็ต้องมีการยึดทรัพย์ นะและสุดท้ายตอนนี้ก็ คำสั่งยึดทรัพย์เกิดละ มีผลละนะฮะไปร้องศาลก็ซื้อเวลาได้เขาเองศาลก็รอเวลารอเวลาตัดสินถ้าในคดีใดอีกคดีมาตราหนึ่งห้าเจ็ดอีกกระทำการทุจริตกรณีทุจริตจำนำข้าวก็มีอีกอีกกระทงหนึ่งนะฮะนั่นหมายความว่ามาดอกไหนก็ ลำบากยังมีคดีกรุงไทยอีก กรุงไทยที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตมีการรับสินบนนะฮะมีการโยงใยเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องของตัวเองมีการเกี่ยวข้องกับลูกอีกโอ้ลำบาก นะครับสำหรับผมถ้าเป็นทางออกผม แก้ปัญหาเราคือตัวปัญหากลับมาประเทศนะฮะยุติปัญหาทุกอย่างซะ ประเทศก็จะเดินเดินหน้าไปได้นะครอบครัวก็จะไม่ได้รับความเดือดร้อนนะก็จะแก้ปัญหาไปทุกอย่างไปได้ผมคิดว่าเป็นทางออกที่ดีนะ นะแต่อยู่ที่ว่าคนที่เข้าเกี่ยวข้องเนี่ยจะพิจารณาอย่างไรแต่ผมเชื่อว่าสถานการณ์ขณะนี้ แย่ แย่แย่มากนะฮะเพราะว่าตัวเองเดินเกมผิดเดินเกมพลาด ในสิ่งที่ตัวเองทำไว้เพราะโดยส่วนใหญ่มนุษย์เรามันเกิดจากกรรมฮะกรรมมันเกิดจากการกระทำ นะการกระทำที่เกิดขึ้นจากตัวเราเอง นะพอทำผิดแล้วจะทำยังไงต่อไปในสถานการณ์ภาพรวมขยับหมากไหนก็ตาย นะจะสู้ต่อก็ตายยิ่งเร่งเกมจะไปปลุกชาวนามาประท้วงจะปลุกพระออกมายิ่งเร่งเกมเร่งปฏิกิริยาทางการเมือง ในการถูกเล่นงานความชอบธรรมยิ่งน้อยลงทุกๆวัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เดินทางร้อนแรมไม่รู้ทิศทาง หวังเวงเคว้งคว้างอ้างว้างหัวใจ มองไปทางใดไม่มีแม้ใคร จะมีน้ำใจให้คนหลงทาง บอกตัวเอง อย่าโทษใคร ก้าวต่อไป ไม่หยุด
ผมจะไม่พูดอีกแต่ถ้าด่าพลเอกเปรมอีกผมจะไม่ยอมด่าในหลวงแฮม
ความจริงให้เดินค้นหา ยังมีสองตาให้พอเห็นทาง ยังมีศรัทธาและความตั้งใจ และยังมีหัวใจที่ทรนง บอกตัวเองอย่าท้อใจ ก้าวต่อไป ไม่หยุดยั้งหากเราเดินล้มลงไป ใจอย่าล้มตามถูกใครยามยามเท่าไร ใจต้องสู้ต่อ อย่าไปท้ออย่าไปแค่แม้ใจมันต้องเจ็บ เก็บแรงไว้สู้ต่อไปสู่จุดหมาย บอกตัวเอง อย่าท้อใจ ก้าวต่อไป ไม่หยุดยั้ง หากเรานั้นล้มลงไป ใจอย่าล้มตามถูกใครยามยามเท่าไร ใจต้องสู้ต่อ อย่าไปท้ออย่าไปแค่แม้ใจมันต้องเจ็บ เก็บแรงไว้สู้ต่อไป สู่จุดหมาย หากเราเดินล้มลงไป ใจอย่าล้มตามถูกใครยามยามเท่าไร ใจต้องสู้ต่อ อย่าไปท้อ อย่าไปแคร์แม้ใจมันต้องเจ็บ เก็บแรงไว้สู้ต่อไปสู่จุดหมาย
แต่ถ้าด่าพลเอกเปรมอีกผมจะไม่ยอมด่าในหลวงแถมผมจะไม่ยอม